สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆ Mega Bonsai วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับคลิป การเริ่มต้นการสร้างไม้ทรงสูงนะครับหรือว่าทรงต้นมาตรฐานนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นการเริ่มต้นเลยนะครับก็หยิบจับไม้ภายในสวนนะครับดูอันไหนดูแล้วพอดู รูปร่างค่าตาพอไปวัดไปวาได้ก็ไม่ได้สวยอะไรหรอกครับนะครับแต่ว่าก็เอามาทำคลิปให้กับเพื่อนๆดูเป็นการเริ่มต้นนะครับการสร้างไม้ทรงแบบสูงๆนะครับไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบซูโม่นะครับแต่ว่าเป็นแบบสูงๆเมื่อคืนก็นั่งคัดกิ่งแล้วก็แต่งหัวเขียงนะเพราะว่าเนื่องจากข้างบนเนี่ยมันเน่า แล้วมันก็มีกิ่งงอกออกมาเต็มหมดเลยผมก็นั่งคัดเมื่อคืนเนี่ยก็เหลือตรงนี้ไว้กิ่งหนึ่งแล้วก็เหลือตาตรงนี้ไว้ตาหนึ่งแต่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าตานี้มันจะงอกให้หรือเปล่าก็มีตุ่มเขียวๆให้นะครับแต่เช้ามามันก็เลยเฉาๆนะครับเฉาๆเหี่ยวๆไปก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงนะแต่บริเวณเนี้ยมีตางอกออกมาแน่นอนทางฝั่งเนี้ยนะครับผมจะทำเป็นกิ่งหนึ่ง นะครับส่วนอีกฝั่งเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นต้นซึ่งเลี้ยงต้นขึ้นมานะครับไม้ไม้ทรงเนี้ยมันจะออกไปแนวแนวลักษณะไม้สูงโปร่งนะครับแต่ว่าทำเป็นคลิปให้กับเริ่มต้นให้กับเพื่อนๆดูเลยว่าเริ่มต้นมันเป็นอย่างไรนะครับเหมือนการเริ่มต้นการสร้าง bonsai อันนั้นก็ที่เพื่อนๆถามมานะครับก็ กำลังรวบรวมทำตอนอวสานก็ต้นบ๊วยน้ำนะครับบ๊วยน้ำต้นนั้นก็กำลังรวบรวมภาพเอาไว้ทำตอนอวสานเช่นเดียวกันนะครับก็มีหลายๆต้นที่ผมกำลังรวบรวมภาพอยู่แล้วก็เอามาประกอบคลิปให้กับเพื่อนๆดูรวมถึงต้นนี้นะครับก็เป็นตอนใหม่นะครับเป็นภาคใหม่นะครับไม้สูงสูงซึ่งก็มีอะไรของมันนั่นแหละตรงเนี้ยนิดๆหน่อยๆผมก็ปล่อยมัน นะปล่อยมัน ให้มันมีตำหนิให้มันดูมีอะไรแปลกๆนะครับไม้ต้นนี้เป็นโลมาทางด้านหน้า นะครับโลมาทางด้านหน้านะครับจะสังเกตเห็น เห็นไหมครับ มันจะโลโลมาทางด้านหน้า นะผมก็ไม่ได้จับเอ็นองศาอะไรใหม่นะให้เป็นแบบนี้เลยให้เป็นแบบธรรมชาติเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสร้างกันนะครับกิ่งสองจะอยู่บริเวณไหนนะครับจะอยู่แถวๆไหนกิ่งสามนะครับกิ่งสี่ก็จะเป็นแบบสูงๆโปร่งๆเลย นะก็เป็นเสน่ห์ของการสร้าง bonsai อีกแบบหนึ่งนะครับว่า เราจะสร้างไม้ทรงสูงแค่ไหนอะไรอย่างไรนะครับเกิดแต่ถ้าเกิดว่าอย่างที่ หลายๆคนถามว่าควรตัดกิ่งหนึ่งแค่ไหนควรเขียงหนึ่งแค่ไหนเขียงสองแค่ไหนมันก็ขึ้นอยู่กับ ความชอบนะครับความชอบว่าเราต้องการไม้สูงแค่ไหนแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตามหลักการนะครับเป็นตามหลักการที่ ครูจ้ำได้เคยบอกไว้ถ้าเป็นทรง นะครับซูโม่นะครับทรงซูโม่ก็วัดเส้นผ่าศูนย์กลางโคนนะครับได้เท่าไหร่แล้วก็เอามาขึงแล้วก็เอามาเขียงนะครับก็เป็นทรงซูโม่นะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้ทรงต้นทรงทรงต้นสูงโปร่งก็วัดเส้นรอบโคนนะครับว่าความยาวของเส้นรอบโคนเท่าไหร่แล้วก็เอาเชือกมาขึงนะพอได้ตำแหน่งก็เขียงนะครับก็เป็นทรงต้นนะครับลักษณะสูงที่ไม่ใช่ซูโม่อันนั้นก็คือเป็นหลักการของเขา นะครับแต่ทีนี้ว่าเราต้องการสูงต่ำแค่ไหนมันก็ขึ้นอยู่กับเราอีกแกขึ้นอยู่กับเราแล้วก็ขึ้นอยู่กับไม้แล้วก็ เอ่อแล้วก็หลายๆอย่างนะครับไม้ซากไม้ ติดซากอะไรพวกนี้นะครับมันก็ จะให้เป็นตามกำหนดกฎกฎเกณฑ์อะไรเป๊ะเลยนะครับมันก็ มันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับไม่ใช่เรื่องที่เราจะเอามาขบคิดกันต้องให้มันเป๊ะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับขึ้นอยู่กับ สร้างให้มันเกิดความสวยงามเป็นหลักนะครับก็เพื่อนๆอย่างไรนะครับก็ลองติดตาม นะครับชม ต้นนี้ นะครับกันอีกทีหนึ่งนะครับก็น่าจะหลายๆภาคนะครับแต่ก็คงไม่มาราธอนเหมือนคลิปการเริ่มต้นของ bonsai นะครับคงไม่มาราธอนขนาดนั้นเพราะเมื่อก่อนมันเป็นไม่ได้ถ่ายเก็บอะไรไงก็คือจับมาก็ทำคลิปจับมาก็ทำคลิปแต่ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการถ่ายเก็บไว้นะครับให้เกิดความเปลี่ยนแปลงให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นภาคหนึ่งกันแล้วกันนะครับ การเริ่มต้นนะครับการสร้าง bonsai ไม้ทรงสูงนะครับแล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันแล้วกันเป็นภาคสองของต้นนี้อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดติดตามนะครับด้วยแล้วกันนะครับถ้าอยากเห็นต้นไม้ต้นนี้จบอย่างไรนะครับอย่าลืมครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ